ทำไมใบไหม้ ทำไม ใบเหลือง ทำไมยอดไม่เดินน้ำบางทีถึงเวลาต้องลดท่านก็อาจจะผ่านไปวันสองวันแล้วค่อยกลับมาลดแค่มันโทรมวันสองวันสามวันแล้วท่านกลับมาลดมันต้องใช้เวลาฟื้นเป็นเดือนนะครับ ไม่ใช่ว่า ท่านจะมาชดเชยให้มันมากขึ้นเป็นเท่าตัวใน สามสี่ วันแล้วมันจะเด้งกลับมาเหมือนเดิมสวัสดีครับผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง คำถามของลูกค้านะครับว่า ทุเรียนปลูกไซส์ขนาดไหนดี ผมก็ มันถึงจะรอดนะเขาถามอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงก็ได้แต่ถามเขาไปว่า พี่มี จะลงทุนประมาณกี่บาทแล้วก็ต้องการให้ทุเรียนกี่ปีเป็นลูก เขาก็บอกว่าถ้าสามปีเป็นลูกถ้าสามปีเป็นลูกก็สามารถซื้อทุเรียนเข่งนะครับที่ต้นละพันกว่าบาทไปปลูกก็เป็นลูกได้หรือถ้าใครบอกว่ามีทุนน้อยรอได้นะครับสี่ปีห้าปีทุเรียนต้นละร้อยกว่าบาทก็สามารถปลูกได้ ส่วนอันเนี้ยปลูกด้วย ทุเรียนต้นละร้อยอ่าต้นละสี่ร้อยห้าร้อยนะครับ เป็นสามรากกับสองรากอันนี้เป็นก้านยาวอันนี้เป็นหมอนทอง บางคนก็ถามอีกว่า พันธุ์อะไรปลูกยากที่สุด สำหรับผมที่ปลูกมาดูแลมาก็ว่าก้านยาวจะปลูกยากดูแลยากกว่าหมอนนะครับ ก็จะประมาณนี้ส่วนพันธุ์อื่นๆนะครับปลูกง่ายครับไม่มีอะไรปลูกยากเลยพวกกระดุมพวกมูซันคิงหนามดำอันนี้ปลูกง่ายนะครับผมการปลูกนะครับผมก็ ปลูกไปความลึกนะครับขุดหลุมปลูกจากดินที่เอามาถมเนี่ย ก็ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่ได้ฝังไปมิดมาก แล้วก็คุมหญ้าคุมฟางอะไรปกติพอหญ้าฟางมันหายไปก็ใช้ทางมะพร้าวใบมะพร้าวมาปิดแทนไว้มั่งหลังจากที่เราฉีดยาฆ่าหญ้ารากมันก็จะร้อนเนาะ ก็ทำแบบนี้ครับง่ายๆแต่จริงๆมันต้องทำให้เต็มนะเพียงแต่อันนี้ทำให้ดูว่าปิดยังไงแล้วก็ไม่มีใบมะพร้าวหมด <laughs> ครับ สิ่งที่สำคัญนะครับที่จะให้มันโตได้อีกนะครับคือเราปลูกทุเรียนเนี่ยเราใส่ปุ๋ยเรารดน้ำก็เพื่อให้เขาเจริญเติบโตทุเรียนเขาจะเจริญเติบโตได้เราดูจากไหนก็ดูจากยอดที่แทงออกมาแล้วก็มีใบใหม่มียอดใหม่กิ่งก้านอ้วนลำต้นใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นมันจะใหญ่ไม่ได้ถ้ามันแตกออกมาแล้วมันมีเพลี้ยมีหนอนมีแมลงมากินใบ ครับเพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้ หนอนแมลงเพลี้ยมากินใบเพื่อทำลายการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนเราเราก็จะต้องพ่นยาป้องกันแมลงตั้งแต่ที่แตกออกมาเพียงเล็กๆแบบนี้ อ่าตั้งแต่เรียกว่าระยะหางปลาทู ระยะ ฝักดาบระยะ เพฉลาดประมาณนี้ครับก็จะฉีดอยู่ประมาณสามระยะนี้ที่อันตรายที่สุดและอ่อนแออีกระยะหนึ่งก็คือระยะใบแก่แบบนี้อย่างเดียวก็คือไรแดง ก็ไม่มีอะไรนอกจากนั้นเชื้อราเป็นตัวเสริมมาเชื้อราจะเกิดจากหนึ่งความชื้นสูงฝนตกชุก ให้ปุ๋ยมากเกินไปฉีดอาหารทางใบมากเกินไปอันนี้ราก็เกิดได้ง่ายแต่โดยปกติธรรมชาติถ้าต้นไม้เขาไม่ปุ๋ยไม่เกินอาหารไม่เกินโอกาสเกิดราก็จะมีน้อยครับผม สิ่งที่ทำให้มันรอดทำยังไง ก็ ลดน้ำให้เพียงพอ ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป คำว่าไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปเนี่ยมันอธิบายยากมากเลย ครับเพราะว่าแต่ละคน เข้าใจไม่เท่ากันให้เราดูแบบนี้แล้วกันว่าเราลดน้ำไปวันเนี้ยสมมุติว่าต้นเนี้ยเราลดไปแล้วห้าสิบลิตร ถ้าท่านอยากรู้ว่าทุเรียนน้ำพอหรือไม่พอเราอยากรู้ว่าเราลดมากหรือลดน้อยเกินไปให้เราไปดูตอนบ่ายหนึ่งบ่ายสองว่าใบทุเรียนเนี่ยมันตกไหมมันเหี่ยวไหมยอดมันถ้าเกิดมันแข็งแรงดีอะไรดีไปดูช่วงบ่าย แล้วก็ดูดินที่โคนยังเปียกชื้นอยู่ไม่ได้แห้งเกินไปอันนี้แสดงว่าน้ำพอดี อยากจะดูต่อไปอีกว่าวันต่อไปถ้าเราไม่ลดน้ำแล้วน้ำมันพอไหมหรือเราจะลดต้องลดน้ำไหมก็ให้ไปดูตั้งแต่สายๆเที่ยงเที่ยงบ่ายๆถ้าเกิดว่ามันหมาดตอนไหนมันแห้งตอนไหนแล้วใบตกใบเฉานั่นแสดงว่าน้ำขาด ถ้าท่านไม่อยากลดทุกวันท่านอยากลดวันเว้นวันวันแรกท่านก็ลดมันเพิ่มไปซะจากห้าสิบก็เป็นแปดสิบลิตรอย่างเงี้ยท่านอาจจะเว้นได้สองวันแต่ท่านลดวันเว้นวันท่านก็แต่ถ้าท่านลดทุกวันนะท่านก็ลดอยู่ขนาดประมาณห้าสิบลิตรเมื่อกี้นี้ก็กำลังพอดี ซึ่ง ตรงเนี้ยมันยังไม่จบแค่นี้มันยังมีฤดูกาลมาเกี่ยวข้องอีกว่าลดไปเท่านี้เป็นหน้าฝนลดไปเท่านี้เป็นหน้าหนาวลดไปเท่านี้เป็นหน้าแล้ง เพราะฉะนั้นหลักการคร่าวๆถ้าใบไม่ตกใบไม่เฉาดินไม่แห้งคือแสดงว่าน้ำพอแต่ถ้าใบเริ่มตกดินเริ่มหมาดเริ่มแห้งแสดงว่าน้ำขาดท่านก็ควรให้น้ำทันทีก็ไม่มีอะไรครับอันนี้ผมก็พูดไปตามความเข้าใจ ในการดูแลสวนทุเรียนของผมนะครับแต่ว่าจะถ้าเอาเป็นหลักวิชาการอะไรอันนั้นอันนี้ผมไม่รู้ครับผม ส่วนตรงนี้เป็นก้านยาวก้านยาวเนี่ย ข้อเสียเวลาปลูกปลูกไปนะบางทีลำต้นเขามีปุ๋ยมากเกินไปอะไรนิดหน่อยหรือว่ามีแมลงเจาะนิดหน่อยเขาก็จะแตกเป็นแผลเชื้อราจะเข้าได้ง่ายแต่ถ้าดูจากต้นเนี้ยด้วยตาถ้าดูด้วยตาลาด้วยตาเนี่ยนี่ผมมองถือว่าแทบจะไม่มีเลยน้อยมากส่วนตัวที่ ตัวที่อันตรายนะครับสำหรับตัวก้านยาวนะครับพยายามอย่าให้เพี้ยจักจั่นอย่าให้เพี้ยไฟ อย่าให้เพี้ยไก่แจ้มากินนะครับถ้าใบเขาร่วงเขาหล่นหรือเขานำพาหะจากโรคต้นอื่นมาเกาะแล้วนะครับก้านยาวเขาจะทรุดโทรมได้ไวมากเลยนะครับผมแล้วการฟื้นของก้านยาวเนี่ยจะทำได้ยากทำได้ช้านะครับมีอย่างเดียวคือต้องตัดแล้วก็ตัดแล้วก็ตัดให้แตกขึ้นมาใหม่นะครับสำหรับก้านยาวนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นวิธีที่เราเคยทำมานะครับ เรียกว่า เป็น เป็นตัวที่คนที่จะปลูกก้านยาวก็ต้องมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ดินเหนียวนะครับก็ไม่เหมาะกับพันธุ์ก้านยาวเป็นอย่างยิ่งเลยในความรู้สึกของผมนะครับ ส่วนสองตัวนี้นะครับก็ตั้งแต่ปลูกมานะครับสิ่งที่ใส่ไปนะครับก็มีอะมิโนฮิวมิกฟูวิกของสิงโตน้ำเงินนะครับใส่เดือนละ สองถึงสี่ กำมือทุกเดือนนะครับ แล้วก็ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีสิงโตน้ำเงินนะครับหกสามสามนะครับหนึ่งต้นใส่อยู่ที่ตอนนี้มาถึงสองกำมือแล้วแต่ช่วงปลูกแรกๆจะอยู่ที่หนึ่งกำมือแล้วก็ครึ่งกำมือ ครับ ทั้งหมดนี้ ที่ปลูกมาเริ่มจาก พื้นที่ของเราเป็นดินถมนะครับเป็นดินถมดินเหนียวเริ่มจากการปรุงดินเตรียมดินเสร็จปลูกด้วยทุเรียนเข่งต้นเล็กอ่าทุเรียนถุงต้นเล็กทุเรียนถุงต้นเล็ก ปุ๋ยก็ให้อยู่เดือนละครั้งน้ำลดทุกวันนะครับไม่มีเว้นเว้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าอยู่สภาพกลางแดดจัดแบบนี้ร้อนนะครับความ ร้อนจากซีเมนต์ ความร้อนจากแดดที่ เป็นทุเรียนเล็กไม่มีร่มเงาบัง ครับ มาแบบนี้ได้ก็ถือว่า ใช้ได้ครับถ้าใครปลูกแล้วได้แบบนี้ก็คือไม่มีปัญหาอะไรกับทุเรียนราคา สี่ห้าร้อย บาทก็ถือว่าคุ้มนะครับผม
พี่ณัฐคะคำถามยอดฮิตเลยที่
ครับ
พี่ณัฐได้รับคำถามนี้บ่อยๆจะเป็นเกี่ยวกับอะไรคะ
ปลูกแล้วทำไมใบไหม้ ทำไม ใบเหลือง ทำไมยอดไม่เดิน ครับอันนี้คือมากสุดเลยครับทำไมไม่แตกยอดเหมือนกับที่สวนเราครับเราก็เข้าใจว่าบางคนอ่ะ ไม่ได้ทำงานที่อยู่กับสวนตลอดนะมันก็จะไม่เหมือนชาวสวนไม่มีความเข้าใจ น้ำบางทีถึงเวลาต้องลดท่านก็อาจจะผ่านไปวันสองวันแล้วค่อยกลับมาลดแค่มันโทรมวันสองวันสามวันแล้วท่านกลับมาลดมันต้องใช้เวลาฟื้นเป็นเดือนนะครับ ไม่ใช่ว่า ท่านจะมาชดเชยให้มันมากขึ้นเป็นเท่าตัวใน สามสี่ วันแล้วมันจะเด้งกลับมาเหมือนเดิมไม่ใช่นะครับผมสำหรับทุเรียนนะครับอย่างมะขามมะม่วงอันนั้นได้ครับผม
อย่างถ้าดินก็คือถ้าเราวัดค่า พี เอช ก็คือต้องห้าขึ้นประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดแปด นะครับจะสวยถ้าห้าก็ยังได้อยู่นะครับเราก็ดูต้นทุเรียนเราประกอบกันว่ามันโอเคไหมส่วนใครอยากจะใส่ยิปซัมอยากจะใส่ตัวปรับปรุงบำรุงดินอะไรมีถ้าท่านดูแล้วว่า
ค่ะ
สมควรใส่ทดให้ทดลองก่อนอย่าเพิ่งใส่เยอะลองแต่น้อยก่อนท่านลองไม่นานยี่สิบวันสามสิบวันเห็นผลดีแล้วท่านค่อยทำดำเนินการต่อถ้าท่านไม่เคยทำเนาะแต่ถ้าท่านเคยทำแล้วมีความเข้าใจหรือมั่นใจว่าใครเขาทำแล้วสวยท่านจะทำตามเขาทำได้เลยครับผม
อย่างถ้าปุ๋ยคอก
ไม่เคยใส่
ขี้วัวขี้ไก่พี่ณัฐก็บอกว่าให้หมักก่อน
ใช่หน้านี้ผมไม่ใส่เลย
ค่ะ
ครับถ้าอยากใส่ในดินที่ไม่ดีใส่เพื่อปรับปรุงบำรุงดินใส่ห่างๆสามารถใส่ได้ครับแต่อย่าใส่เยอะแล้วก็อย่าใส่บ่อยปีหนึ่งสองครั้งนี่ถือว่าเพียงพอแล้ว ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะ